ดับเบิลยู ไอ ที Podcast Podcast ที่จะช่วยให้คุณค้นพบพรสวรรค์เพื่อจุดประกายพลังศักยภาพในตัวคุณ ให้เป็นคุณที่ไปได้ไกลกว่าเดิม ครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ผู้ฟังเคยสังเกตตัวเองบ้างหรือเปล่าครับว่า ตัวเองเนี่ยเวลาอ่านหนังสือ จะเข้าใจได้เร็วมาก หรือว่าบางคนตอนอ่านหนังสืออ่านเท่าไหร่อ่านยังไงก็มักจะอ่านไม่จบ กว่าจะจบก็ใช้เวลานานมาก แต่พอได้ฟังรายการพอดแคสต์หรือ ดู YouTube ที่อธิบายเนื้อหาเกี่ยวกับหนังสือเล่มนั้น กลับใช้เวลาแป๊บเดียวก็ทำความเข้าใจได้แล้ว หรือจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือคุณผู้ฟังบางคน เพื่อที่จะให้เข้าใจแล้วก็จดจำเนื้อหา ของหนังสือเล่มที่ตัวเองดูอยู่ นะครับ วิธีที่จะทำให้เข้าใจได้ก็คือจะจำเป็นต้องลงมือทำตามหนังสือเล่มนั้น ถึงจะสามารถเก็ตเนื้อหาของหนังสือเล่มนั้นได้ ที่เป็นเช่นนี้ก็ไม่แปลกกันนะครับ ก็เพราะว่าคุณผู้ฟังแต่ละคนเนี่ยมีช่องทางในการเรียนรู้ได้ดีแตกต่างกัน ถ้าหากเรารู้ตัวเองว่าเราเรียนรู้ได้ดีที่สุดผ่านช่องทางไหน เราเองเนี่ยก็จะสามารถใช้ช่องทางนั้นให้เหมาะกับตัวเรา เพื่อให้เกิดความเข้าใจว่าการเรียนรู้แบบไหนสำหรับเราแล้วเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ได้เร็ว นะครับ เมื่อเราเรียนรู้ได้เร็วปุ๊บเนี่ยเราก็จะประสบความสำเร็จได้เร็วไปด้วยนะครับ ถ้าอยากรู้เหตุผลว่าทำไมแต่ละคนถึงมีความแตกต่างกันในการเข้าใจเนื้อหา ทั้งสามกรณีพอดแคสต์ อี พี นี้ เราจะมาพูดคุยกันถึง รูปแบบการเรียนรู้แบบ VAK นะครับ หรือว่าที่เรารู้จักกัน ในนามของ Learning Style นะครับ รูปแบบการเรียนรู้แบบ VAK แบ่งเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่ม V มาจากคำว่า Visualization คนกลุ่มนี้เรียนรู้ได้ดีผ่านการมองเห็น ซึ่งเป็นวิธีการเรียนรู้ของคนส่วนใหญ่นะครับ ก็คิดเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากร จะมีความถนัดในการเรียนรู้จากการเห็น เช่น รูปภาพแผนผัง การสาธิต การแสดง กราฟ วิดีโอ คลิปวิดีโอ ภาพยนตร์ ภาพอินโฟกราฟิก ลักษณะส่วนใหญ่ของคนที่เรียนรู้ได้ดีจากการมองเห็นก็ได้แก่ จะเป็นคนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นคนเงียบๆ เป็นนักสังเกต ชอบวางแผน ใช้สายตาในการตัดสิน ละเอียดรอบคอบ จดจำด้วยภาพ เป็นนักอ่าน สะกดคำได้ดี ไม่ชอบถูกรบกวนด้วยเสียง จะมีปัญหาต่อการจำด้วยคำสั่งเสียงนะครับ กลุ่มที่สองนะครับเรียกว่ากลุ่ม A ก็มาจากคำว่า auditory เป็นการเรียนรู้จากการฟัง คนกลุ่มนี้ถนัดในการเรียนรู้จากการฟังตนเอง หรือฟังผู้อื่น ก็คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากร มักจะคิดเป็นเสียงเมื่ออ่านหนังสือชอบที่จะฟังให้เป็นลักษณะของการพูด การสนทนา เช่นพวก audio book ต่างๆ มักจะจำเนื้อร้องของเพลงที่ตนได้ยินได้ดีและได้เร็ว ลักษณะส่วนใหญ่ของคนที่เรียนรู้ได้ดีจากการฟังก็ได้แก่ชอบคุยกันกับตัวเอง ชอบอ่านออกเสียงและฟังเสียงตัวเอง บางครั้งก็ชอบพูดทวนซ้ำๆ ชอบฟังเพลง ชอบเสียงดนตรี เลียนแบบน้ำเสียงสูงต่ำได้ดี เรียนรู้ได้ดีจากการเล่าเรื่อง จดจำเป็นขั้นเป็นตอน เป็นกระบวนการ แล้วก็มักจะถูกเบี่ยงเบนความสนใจได้ง่าย ถ้าหากได้ยินเสียงอื่นๆมารบกวน แล้วก็รูปแบบการเรียนรู้กลุ่มที่สามนะครับ เราเรียกว่ากลุ่ม K ก็มาจากคำว่า Kinesthetic กลุ่มนี้จะเรียนรู้ผ่านการลงมือทำนะครับ คิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากร เป็นการเรียนรู้ได้ดีผ่านการเคลื่อนไหวร่างกาย เช่น การสัมผัส ความรู้สึกทางกาย เรียนรู้และทำงานใหม่ๆผ่านการลงมือทำ มักใช้วิธีลองผิดลองถูก ชอบทดลอง ลักษณะส่วนใหญ่ของคนกลุ่มนี้จะมีปฏิกิริยาตอบสนองเร็วถ้ามีคนมาแตะตัว ตอนสื่อสารชอบสัมผัสผู้คนและชอบยืนใกล้ๆ มักจะชอบเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ใช้ body language ได้ดีในการสื่อสารนะครับ บางครั้งเวลาอ่านหนังสือเนี่ยก็มักจะใช้นิ้วชี้ช่วยอ่านนะครับ เพราะว่าเขาไม่ถนัดในการมองนั่นเองนะครับ คนกลุ่มนี้ที่สังเกตเห็นก็จะเป็นกลุ่มคนที่ชอบเล่นกีฬานะครับ แล้วก็ชอบกอดชอบสัมผัส รูปแบบการเรียนรู้ทั้งสามแบบนี้เนี่ยนะครับ บางคนอาจจะเรียนรู้ได้ดีแบบใดแบบหนึ่ง หรือบางคนอาจจะมีการผสมผสานทั้งสามรูปแบบเข้าด้วยกันนะครับ โดยรูปแบบการเรียนรู้จะเป็นอย่างไรก็ได้ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ฟังลองเอาลักษณะรูปแบบทั้งสามไปสังเกตกับลูกๆ หรือคนใกล้ชิดของคุณผู้ฟังดูนะครับว่าพวกเขาเนี่ยมีรูปแบบการเรียนรู้แบบไหน มีลักษณะแบบไหน เพื่อที่จะได้เข้าใจกันและพัฒนารูปแบบการสื่อสารให้ดีมากขึ้น คุณผู้ฟังครับที่ ดับเบิลยู ไอ ที Multiscan เรามีนวัตกรรมที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังค้นหารูปแบบการเรียนรู้ที่ดีที่สุดของตัวเองให้เจอ ไม่ว่าจะเป็น V เรียนรู้จากการมอง A เรียนรู้จากการฟัง K เรียนรู้จากการเคลื่อนไหว ถ้าหากสนใจติดต่อเรามาได้นะครับทาง Facebook Fanpage ดับเบิลยู ไอ ที Multiscan หรือที่ YouTube Spotify Podbean SoundCloud นะครับ สำหรับ อี พี นี้ ก็ขอเวลาเพียงเท่านี้นะครับ อี พี ต่อไปผมจะมาพูดคุยกับผู้ฟังถึงกลยุทธ์ที่ควรใช้สำหรับผู้ที่เรียนรู้ได้ดีในกลุ่มต่างๆ อีกทั้งก็จะมีกลยุทธ์สำหรับผู้สอนด้วยนะครับ ว่าถ้าเรามี ลูกศิษย์ลูกๆนะครับในการจะสอนเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยเราจะใช้กลยุทธ์ไหนเพื่อทำให้เขาเกิดความเข้าใจได้ดีที่สุดได้เร็วที่สุดแล้วก็เข้าใจจนถึงระดับ การเอาไปจำในส่วนของตัว long term memory ที่ผมได้พูดถึงตอน อี พี สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังด้วยความจริงใจ แล้วพบกันตอนต่อไปกับ ดับเบิลยู ไอ ที Podcast Podcast ที่จะช่วยให้คุณค้นพบพรสวรรค์ เพื่อจุดประกายพลังศักยภาพในตัวคุณ ให้เป็นคุณที่ไปได้ไกลกว่าเดิม สวัสดีครับ